ดร.ประยง แก่นลาวผู้อำนวยการโรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราช เป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2557 ณ หอประชุมสุนีย์ตริยางกูรศรี โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราช โดยพิธีเริ่มจากคณะกรรมการนักเรียนนำพานดอกไม้ธูปเทียนไหว้ผู้อำนวยการโรงเรียน การสวดบูชาครูและปฏิญาณตน จากนั้นตัวแทนของแต่ละห้องได้นำพานดอกไม้ธูปเทียนไหว้ครูประจำชั้นของตนเอง พิธีไหว้ครูเป็นพิธีกรรมที่เป็นประเพณีของไทยที่นิยมปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งแสดงถึงการระลึกถึงบุญคุณของครู การไหว้ครูเป็นการแสดงตนว่าขอเป็นศิษย์ของท่านโดยตรง ในความหมายของการไหว้ครูก็คือการที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูบาอาจารย์อย่างจริงใจว่าท่านเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความรู้ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการจึงพร้อมใจกันภาวนาตนรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะเพื่อให้บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ซึ่งการไหว้ครูนี้นอกจากจะเป็นธรรมเนียมอันดีงามที่มีส่วนโน้มน้าวจิตใจให้คนรักษาคุณความดีและช่วยทำรงรักษาวิทยาการให้สืบต่อไป การที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูตั้งแต่เบื้องต้นก็มีส่วนทำให้ครูเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่และศิษย์เองก็จะมีความรู้สึกผูกพันใกล้ชิดเกิดมั่นใจว่าตนจะมีผู้คุ้มครองดูแลสั่งสอนให้ไปในหนทางแห่งความดีงามและความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม